Hard disk drive คืออุปกรณ์เก็บข้อมูลตัวแรกของโลกที่ใช้จานแม่เหล็ก pattern มีชื่อว่า ไอ บี เอ็ม สามห้าศูนย์ ผลิตครั้งแรกปี หนึ่งเก้าห้าหก โดยมันเป็นหน่วยความจำที่ถูกใช้ในคอมพิวเตอร์รุ่น ไอ บี เอ็ม สามศูนย์ห้า RAMAC คำว่า RAMAC นั้นย่อมาจาก Random Access Method of Recording and Control ไอ บี เอ็ม สามห้าศูนย์ มีจานแม่เหล็กขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสี่ นิ้ว สามารถเก็บข้อมูลได้ถึง สามจุดเจ็ดห้า เมกะไบต์ โดยจานหมุนจะถูกหมุนด้วยความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที ต่อมาเป็นเรื่องของขนาดและความจุของ HDD หรือว่า Hard Disk Drive ศูนย์จุดแปด นิ้ว เปิดตัวปี สองพันสี่ ความจุสูงสุดอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ ใช้งานในอุปกรณ์พกพา เช่น โทรศัพท์มือถือ ตอนนี้ได้เลิกผลิตเป็นที่เรียบร้อย ขนาด หนึ่ง นิ้วเปิดตัวปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ความจุสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ กิกะไบต์ ใช้งานในอุปกรณ์พกพาเหมือนกัน เช่น อุปกรณ์ถ่ายรูปดิจิตอล สถานะเลิกผลิต หนึ่งจุดสาม นิ้ว เปิดตัวครั้งแรกปี สองพันสี่ ความจุสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ กิกะไบต์ ใช้งานในอุปกรณ์พกพา เช่น เครื่องเล่นเพลงดิจิตอล สถานะตอนนี้เลิกผลิตแล้ว หนึ่งจุดแปด นิ้ว เปิดตัวในปี สองพัน มันมาพร้อมกับ iPod รุ่นแรกๆนะครับผม ความจุสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ กิกะไบต์ สถานะตอนนี้ไม่ผลิตแล้วนะครับ ขนาด สองจุดห้า นิ้ว เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ความจุสูงสุดณตอนนี้อยู่ที่ ห้า เทราไบต์ ใช้งานในคอมพิวเตอร์พกพาหรือใช้งานเป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลภายนอกหรือเรียกว่า external hard disk drive มีความเร็วจานหมุนอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบต่อนาที สถานะยังคงถูกใช้มาถึงจนปัจจุบัน สามจุดห้า นิ้วรุ่นที่นิยมที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เปิดตัวปี หนึ่งเก้าแปดสาม ความจุสูงสุดณปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบหก เทราไบต์ ใช้งานในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ มีความเร็วของจานหมุนเนี่ยอยู่ที่ หมื่น หรือ เจ็ดพันสองร้อย และ ห้าพันสี่ร้อย รอบต่อนาที สถานะเนี่ยยังคงใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ และอนาคตจะมีการเปิดตัวขนาดความจุที่ สามสิบสอง เทราไบต์ สี่สิบ เทราไบต์ และ ห้าสิบ เทราไบต์ตามลำดับ ห้าจุดสองห้า นิ้วเปิดตัวปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ความจุสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิกะไบต์ ใช้งานในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะยุคแรกๆนะผม สถานะตอนนี้ไม่ผลิตแล้ว แปด นิ้วเปิดตัวปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ผมโดย ไอ บี เอ็ม นะครับผมก็คือตัวแรกที่เราพูดถึงนะ ความจุสูงสุดอยู่ที่ สอง กิกะไบต์นะผม ใช้งานในคอมพิวเตอร์เมนเฟรม มินิมินิคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ